ศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ใครดีกว่ามาดูกันเทียบสถิติก่อนชกวันลุมพินีวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน คู่แรกเริ่ม สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.คู่เอกของรายการครับเปรียบเทียบกันระหว่างสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนักชกหมัดหนักวัย ยี่สิบเก้า ปีจากจังหวัดมหาสารคามท้าพิสูจน์ความแรงของเดโชปอบริรักษ์มวยฟอร์มสดวัย ยี่สิบสอง ปีจากสงขลาที่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นในศึกนี้ในมวยไทย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ครับคู่นี้ย้ำอีกทีว่าชกกัน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งสูง หนึ่งร้อยหกสิบ อายุ ยี่สิบเก้า ครับซ้อมที่ค่ายมวยทอแสงเทียนน้อย สาม ฟอร์มหลังของเขาชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ย้อนกลับไป สาม ฟอร์มครับล่าสุดมีชนะน็อกยกสองแรมบองสอเถรพัฒน์ในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบห้า ย้อนกลับไปชกคิกบ็อกซิ่งครับสุริยันเล็กเดินทางไปที่ญี่ปุ่นศึกวันหนึ่งเจ็ดสองเขาแพ้คะแนนริวเซอิคุมางาอิและก็ย้อนกลับมาครับไฟที่เจอกับนักชกเมียนมาก็คือชนะ ที เค โอ ทานซินครับในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทรงทรงนี้เคยเจอไหมจริงๆแล้วเดโชปอบริรักษ์เป็นมวยเบียดบู๊วงในและก็ล่าสุดของเขาครับต่อยวันลุมพินีชนะสองครั้งคือชนะอีสานเหนือโชติบางแสนครั้งแรกชนะแบบไม่เอกฉันท์ในศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยสี่และครั้งที่สองชนะแบบเอกฉันท์ในศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบสามเกมเบียดบู๊เดโชเนี่ยเป็นมวยที่อาวุธก็ถามว่าหนักแรงไหมยังไม่หนักแรงมากแต่เป็นมวยที่มีความถึกทนเดโชสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเดโชได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกครับก็ต้องมาดูว่าสุริยันเล็กเนี่ยจะเอาหมัดมาขู่เดโชได้มากแค่ไหนจริงๆแล้วตามฟอร์มรายการวันเชื่อเหลือเกินว่าสุริยันเล็กคงเปิดมาไม่ได้เป็นรองเดโชอย่างแน่นอนส่วนเดโชเองที่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกมากขนาดนี้จะอ่านเกมจะแก้ทางพลังหมัดของสุริยันเล็กมาแบบไหนต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าโค้ชมวยหมัดของเดโชเองก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์โลกเลยนะครับในค่ายสิงห์มาวินตอนนี้เทรนเนอร์ก็มีแต่ระดับท็อปๆทั้งนั้นการแก้เกมสำคัญครับเพราะสุริยันเล็กต่อยนวมเล็กวันนี้ล่างสลับบนคงมีให้เห็นส่วนเดโชลูกเตะคงต้องเพิ่มขึ้นครับใครดีกว่าถ้าเทียบในรายการวันลุมพินีสุริยันเล็กน่าจะออกมาเป็นต่อนะครับแต่ด้วยรูปร่างช่วงชกที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรของเดโชก็ถือว่าน่าลุ้นเลยนะครับนักชกวัย ยี่สิบสอง ปีเจอกับสุริยันเล็กวัย ยี่สิบเก้า ปีครับคู่นี้ถ้าถามว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบตามฟอร์มตามรูปร่างช่วงชกตามสรีระอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่คงเหลื่อมไปที่สุริยันเล็กครับ เปรียบเทียบคู่ต่อมาแมมมอส ส.สละชีพนักสู้หมัดคมวัย สิบแปด ปีจากสระบุรีเจอกับทางเอมุยนักสู้พลังแกร่งวัย ยี่สิบสาม ปีจากเมียนมาคู่นี้จะต่อยกันรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า แมมมอส ส.สละชีพคนสระบุรีอายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรสามฟอร์มหลังของแมมมอสคือชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ย้อนกลับไปล่าสุดเขาชนะน็อกฤทธิเดชสอสมหมายในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับฟัดไปถึงยกที่ สาม ก็กินฤทธิเดชได้ด้วยการน็อกเอาท์ถ้าแพ้แพ้ใครแพ้เบียดเบียดให้กับสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์ครับวันนั้นชิงจังหวะออกอาวุธสตางค์ทองทำได้ดีกว่าในศึกวันลุมพินี เก้าสิบสาม และก็มีเปิดตัวด้วยการชนะน็อกคอปเตอร์สอสมหมายในศึกวันลุมพินี เจ็ดสิบเก้า อาวุธคมใช้ได้ครับเอมุยเมียนมาสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ซ้อมที่ท็อปวันนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีต่อยวันลุมพินีมาทั้งหมดสถิติรวมๆคือชนะ สอง แพ้ สอง ล่าสุด สอง ฟอร์มเขาแพ้ ที เค โอ วุฒิไกรวอจักรวุฒิย้อนกลับไปอีกสักไฟครับเจอกับอาวาดกอดอนแพ้คะแนนอาวาดกอดอนถ้าชนะเขาชนะน็อกมูกะจากญี่ปุ่นในศึกลุมพินี เก้าสิบห้า ย้อนกลับไปแล้วกันนะครับส่วนมากเขาจะชนะนักชกญี่ปุ่นครับเปิดตัวด้วยการน็อกเรอิโตะทากาโซโนะแล้วก็มาแพ้โอมากินเต้ก็ดูฟอร์มว่าถ้าไม่ชนะน็อกเนี่ยคงไม่ชนะเลยเพราะฉะนั้นแล้วคงเป็นทรงนี้แหละครับว่าถ้าหากเอมุยไม่ได้แพ้นับหรือแพ้น็อกคงจะกินแมมมอสได้ยากครับด้วยเรื่องของหลักเหลี่ยมชั้นเชิงที่แมมมอสก็พิสูจน์มาให้เห็นในหลายๆไฟต์และไม่ว่าจะเป็นการเบียดกับสตางค์ทองไม่ว่าจะแพ้ก็ตามแต่เขาก็คมเหมือนกันครับคู่นี้ถามว่าใครดีกว่าตามฟอร์มก็ต้องไปที่แมมมอสนะครับได้เปรียบรูปร่างอยู่นิดนึงด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเอมุยเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับถ้าเอมุยไม่ได้นับไม่ได้น็อกคู่นี้แมมมอสดีกว่าแน่นอนครับส่วนคู่คิริวกับอเล็กเนี่ยเป็นรุ่นอะตอมเวทนะครับมวยไทยผมจะใช้เป็นวิธีการเล่าแทนเพราะว่าก็ไม่ได้รู้สัดส่วนของคิริวมากมายนะไปดูอเล็กสิงห์มาวินกันก่อนอเล็กเนี่ยสิบหกย่างสิบเจ็ดตอนนี้สูงราวๆหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเชื่อหรือกันว่าจะสูงขึ้นไปอีกได้เรื่อยๆเลยเพราะอยู่ในวัยกำลังโตจริงๆเป็นมวยขวามวยหมัดเตะได้ต่อยได้มวย fighter อาวุธดูดีล่าสุดเขาแพ้มานะเขาต่อยหนึ่งร้อยแปดปอนด์เนี่ยเขาแพ้หนึ่งสยามสอเตชพันธ์แล้วก็มีชนะคะแนนเยี่ยมยุทธปอมงคลอินมีชนะเพชรสามเพชรมวยไทยในปีที่แล้วนี่คือฟอร์มของอเล็กรวมๆประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็นคิริวชีชิกล่ะคิริวชีชิกก็มาซ้อมที่ไทยแล้วไปไหนไปเขมรต่อยเขมรมาสักพี่ผมเห็นมาสามไฟต์จะมีทั้งไฟต์ที่เสมอไฟต์ที่แพ้น็อกแล้วก็ไฟต์ที่ชนะคะแนนโอเคเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับมีไฟต์หนึ่งในปีที่แล้วเนี่ยก็คือ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เขาชนะคะแนนนักชกเขมรอยู่โอเคไฟต์หนึ่งแต่เป็นไฟต์ที่ง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นผมจะเล่าสไตล์การชกของคิริวชีชิกให้ฟังนิดนึงเป็นมวยสไตล์ fighter เหมือนกันเปิดเกมก่อนกระโดดย้อยๆยืนแบบสไตล์คิกบ็อกซิ่งก็คือยืนสไตล์มวยสมัครเล่นน่ะต่อยกินแต้มไปแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กล้าออกอาวุธใช้ได้กล้าออกอาวุธนะแต่อาวุธหนักมากไหมยังไม่ได้หนักมากแต่พอเปรียบเทียบกับอเล็กแล้วอ่ะก็ยังประมาทไม่ได้แน่นอนว่าการยืนมวยของอเล็กเนี่ยจะดูสวยงามกว่าดูเป็นมวยไทยมากกว่าในสายตาของผมแต่คิริวเนี่ยพอเป็นมวยนวมเล็กอย่างเงี้ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ความแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกประสบการณ์ต่างๆนานาก็ก็รอดูแล้วกันว่าวันชกในรูปร่างเนื้อตัวจะเป็นยังไงแต่ถ้าถามว่าเกรดผมให้คิริวเกรดไหนคิริวก็คงอยู่ในสักเกรดอ่า B แล้วกัน B ลบประมาณนี้ก็ได้ส่วนอเล็กก็ยังให้สักเกรด B อยู่กำลังจะไป B บวกนะฮะในมุมนี้ส่วนใครอยากจะดูด้วยตาตัวเองอ่ะผมขึ้นคลิปมาตอนนี้อาจจะยังไม่พออยากจะดูด้วยตาตัวเองก็ search ชื่อได้เลยคิริวชีชิกมีฟอร์ม ล่าสุดจริงๆก็คือนั่นแหละต่อยกับเขมรมานะครับไปเข้าไปดูได้เลยโอเคประมาณนี้ถามว่าใครดีกว่าอเล็กยังดีกว่าอยู่ในมุมมองของผมนะครับถ้าเปรียบเทียบกันเปรียบเทียบยอดอุดร บี เอส มวยไทยกับก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ไปดูที่รูปร่างของมวยคู่นี้กันก่อนยอดอุดรสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าอายุยี่สิบเจ็ดปีสองฟอร์มหลังในวันลุมพินีคือแพ้น็อกรวดไม่ครบยกก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองล่าสุดมีชนะคะแนนนิติกร เจ พี Power ถ้าแพ้แพ้น็อกขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีต่อยล่าสุดวันลุมพินีของก้องบุรพาคือวันลุมพินีหนึ่งร้อยเจ็ดยอดอุดรต่อยล่าสุดในวันลุมพินีคือวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบไฟที่ฟัดกับโตโยต้าอีเกิลมวยไทยทำได้ดีแล้วนะแต่ว่าไปปลายก็เสร็จโตโยต้าไปด้วยความที่โตโยต้าเนี่ยเริ่มจะแม่นกว่าเริ่มจะใช้คำว่ามีสติมากกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่ายอดอุดรเนี่ยแรกๆก็มาเหมือนจะดูดีแล้วแต่ว่าทีต่อทีมาทีต่อทีไปโตโยต้าได้เฉยเลยนะฮะก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งไฟที่เข้มข้นและก็มันมากๆส่วนก้องบุรพาล่ะก้องบุรพานักชกจากระยองยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับเราทดส่วนสูงตัวนี้ไว้เมื่อเทียบกับยอดอุดรแล้วยอดอุดรอาจจะสูงราวๆสักหนึ่งร้อยหกสิบห้านะก้องบุรพาหนึ่งร้อยหกสิบสองแต่ความหนามวลรวมเนี่ยก้องบุรพาไม่ได้เป็นรองยอดอุดรเลยถ้าเทียบตามฟอร์มตรงนี้ก่อนก็ก้องบุรพาดีกว่าครับในรายการวันลุมพินีแต่ยอดอุดรครับด้วยฟอร์มที่เจอกับตีใหญ่ตอนนั้นก็แพ้น็อกยกหนึ่งตีใหญ่วันลุมพินีเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็มาแพ้ ที เค โอ เจ้าโตโยต้าอีเกิลมวยไทยคู่นี้เอาจริงๆยังไงก็ยังมอง ห้าสิบห้าสิบ อยู่แต่ก้องบุรพาจะดูดีกว่าด้วยเรื่องของความสดนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีครับก้องบุรพากระดูกมวยประสบการณ์เนี่ยต้องยอมรับว่ายอดอุดรดังมาก่อนเก่งมาก่อนแต่ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของยอดอุดรดูว่าจะเริ่มกรอบลงมาแล้วก็ต้องมาดูร่างกายใส่กันครับคู่นี้ถ้าเอาจริงๆก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าสิบ ได้เพราะว่ายอดอุดรได้เปรียบในเรื่องของร่างช่วงชกนิดนึงแต่ว่าเกมไปปลายเนี่ยก้องบุรพามีสิทธิ์ตีตื้นคืนได้ก็ดูว่า ห้าสิบห้าสิบ เหลื่อมไปทางก้องบุรพาด้วยสภาพร่างกายครับ ใครอยากจะดูราคามวยแบบวิต่อวินะเราก็ส่งราคากันเป็นประจำในกลุ่มของมวยพักยก แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ นะครับเป็นกลุ่มมวยพักยกฟรีเป็นกลุ่ม Open Chat พูดคุยเรื่องราวกีฬามันมวยแล้วก็อัปเดตเรทราคาด้วยนะเรทแบบวิต่อวิก็มีเวลามวยชกเนี่ยก็จะแจ้งแบบวิต่อวิเลยหรือเรทแบบล่วงหน้าก็มีแจ้งเหมือนกันแบบนี้นะครับเป็นกลุ่มส่งราคาย้ำว่าเป็นกลุ่มฟรีกลุ่มไลน์ก็กดเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้กลุ่มของมวยพักยก แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ใครชอบมวยอยากจะดูอรรถรสมากขึ้นก็กดเข้ามาได้ครับเปรียบเทียบนักชกไทยสู้กับนักชกต่างชาติก้องโพชัยลาวล้านช้างต่อยพญาครุฑเสือจันทร์มวยไทยที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์พญาครุฑอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบพญาครุฑหลายคนอาจจะเห็นในสายศึกของแฟร์เทคนะฮะวันนี้ได้มาพิสูจน์ฝีมืออีกครั้งในวันลุมพินีเขามาเปิดตัววันลุมพินีเจอคาซานโซโลมอฟนักชกจากอุซเบกิสถานก็แพ้ให้กับคาซานโซโลมอฟไปนะครับคาซานมาหนักแรงรวดเร็วกว่าพญาครุฑเองก็แพ้ไปในขณะที่ก้องโพชัยลาวล้านช้างก็พิสูจน์ตัวเองในวันลุมพินีมาหลายไฟล์แล้วครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหก หกสิบแปด เขาแพ้เดโอนาธาซานโตสโทเบอัสแพ้ยังดำ แล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าสองไฟท์ที่แพ้เนี่ยก็คืออาจจะใช้คำว่าฟอร์มไม่ค่อยดีมากแต่ไฟท์ต่อยกับยางดำก็ได้เบียดได้บู๊อยู่แต่เจอโจนาธาจะเจอเดโอนาธาเนี่ยมันก็น็อกเร็วไปหน่อยครับน็อกยกหนึ่งเลยวันลุมพินีหนึ่งร้อยหนึ่งพญาครุฑต่อยล่าสุดคือวันลุมพินีหนึ่งร้อยหกนะครับพญาครุฑสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก้องโพชัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดรูปร่างไม่ได้หนีกันมากแต่ว่าเรื่องของหลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือเนี่ยยังไปอยู่ที่พญาครุฑอยู่ครับในขณะที่ก้องโพชัยวันนี้คงจะมาบวกมาบูแล้วครับคู่นี้ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้นะครับดู ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแฟนมวยดูถึงตรงนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์และใครยังไม่ติดตามกดติดตามขอบคุณมากๆเลยที่คอยสนับสนุนกันให้มีช่องแบบนี้นะครับคู่ที่เจ็ดครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สี่พลังสสละชีพเจอกับทางเด็ดสโชคมีชัยเด็ดเองไม่ได้ทราบส่วนสูงที่แน่ชัดนะครับแต่ดูว่ารูปร่างเนี่ยคงไม่ได้สูงกว่าสี่พลังหรอกสี่พลังสิบแปดปีนะครับจากชัยภูมิสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับสี่พลังสามฟอร์มหลังคือชนะคะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วก็มีชนะคะแนนเบิร์ดเดย์สอนฤมลมีชนะคะแนนชัยมงคลสอบุญมีฤทธิ์ครับสามฟอร์มก็ชนะมาติดๆในขณะที่เด็ดเนี่ยก่อนหน้านั้นเด็ดไปต่อยคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยอยู่ก็เป็นนักชกดีกรีระดับแชมป์นะครับในรุ่นพิกัดของตัวเองนี่แหละเด็ดเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ไปต่อยคิกบ็อกซิ่งอยู่เป็นปีเลยอ่ะน่าจะหลักปีได้ครับซ้อมคิกบ็อกซิ่งต่อยคิกบ็อกซิ่งของประเทศไทยแล้วก็มีถ้วยมาในรายการล่าสุดของเขาส่วนไฟต์ล่าสุดที่เราเห็นเด็ดต่อยในประเทศไทยเด็ดเนี่ยไปชนะน็อกมาครับด้วยฟอร์มชนะน็อกแล้วก็มีดีกรีเป็นถึงนักชกทีมชาติไทยด้วยก็เลยทำให้เข้ามาในศึกนี้ได้ง่ายๆเลยล่าสุดที่เห็นนะครับเด็ดก็ต่อยศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรสามสิบมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อยหนึ่งร้อยสิบปอนด์เขาชนะน็อกคมสันกำนันลีนุปานบุรีไปก็จบน็อกยกที่หนึ่งเลยครับผมก็พยายามขึ้นภาพต่างๆนานาของเด็ดนะครับให้ทุกคนได้เห็นกันเยอะๆและกันส่วนใครมีข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะครับคู่ต่อมาครับเดินชนกับเออร์วดีเดินชนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าส่วนสูงของเดินชนเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนในวัยยี่สิบปีเออร์วดีสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ฮะเห็นชัดเจนแล้วว่าเราสูงกว่าเออร์วดีตั้งสิบเซนติเมตรเลยแต่ว่าการต่อยหมัดของเออร์วดีก็ยังประมาทไม่ได้นะเดินชนก็ยังไม่เคยเจอมวยเกรดระดับอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเลยนะครั้งนี้เป็นไฟต์สำคัญของเดินชนเหมือนกันว่าจะไปต่อยังไงนะครับวันพยายามหามวยสูงเข้ามาให้เห็นแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับว่ามวยตัวสูงสูง ได้เปรียบคนอื่นจริงไหมย้ำว่ามวยตัวสูงได้เปรียบคนอื่นจริงไหมเดินชนคือคำตอบในการเจอกับทางเออร์วีรามาสนอฟนะครับด้วยการที่เดินชนเองต่อยมวยมาเองก็ถ้าเทียบสถิติการขึ้นชกก็พอๆกับนาบิวนั่นแหละหรือว่าเผลอๆต่อยมวยภูทรเยอะกว่านาบิวซะอีกวันนี้คู่นี้จะได้รู้คำตอบกันปีที่แล้วเดินชนก็ยังต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์กับพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยาอยู่นะครับก็ชนะมาได้ในศึกยอดมวยตทบแล้วก็เดินชนเองก็มาจากก่อนหน้านี้อยู่อยู่เพชรยินดีถูกไหมแล้วก็ขยับมาขยับมาหาทางเข้ามาจนได้เข้ามาในรายการวันนี่แหละโอ้น่าดูจริงๆนะสำหรับคู่นี้ครับต่อยน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เอเวอร์ดีวัยสามสิบปีเจ้าของสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเจอเดินชนลูกเจ้าแม่สายทองจอมบูป้ายแดงวัยยี่สิบปีจากบุรีรัมย์ในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทน่าดูสุดๆเลยครับเดินชนย้ำว่าสูงหนึ่งร้อย อยเก้าสิบ สถิติรวมๆก็ชนะ ห้าสิบ แพ้ สิบเก้า เสมอ หนึ่ง ครับ แต่ว่าถ้าเราเห็นเดินชนบ่อยๆ เราจะได้เห็นเขาในศึก Global House Man Tournament คือเขาเป็นแชมป์รุ่นนี้รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปอนด์ต่อยกับนักชกต่างชาติบ้างนู่นนี่นั่นบ้างในมวย Global House เนาะอาจจะยังไม่ใช่ศึกที่หลายคนให้การยอมรับมากนักแต่ก็ต้องยอมรับว่าการที่จะเจอกับนักมวยต่างชาติได้บ่อยๆก็ต้องต่อยศึกประมาณนี้ครับรอติดตามเลยครับเดินชนลูกเจ้าแม่ไทรทองสูงกว่าแต่ไม่ได้ดีกว่าครับคู่นี้ผมดูว่าเหลื่อมๆเออร์ดีอยู่นะครับถ้าหากมาเต็มร้อยต้นๆก็ลุ้นไปที่พลังหมัดของอวดีรามาซานอฟครับแต่ว่าปลายๆถ้าอวดีทำอะไรเดินชนไม่ได้ความยาวจะเกิดประโยชน์อย่างแน่นอนครับแวะไปพูดถึงฟอร์มหลังของอวดีกันหน่อยครับอวดีเนี่ยมีแพ้เพชรนงเพชรเฟอร์กัสครับถ้าชนะก็ชนะอเล็กซานโดซาร่าหรือว่าเจ้าอเล็กจิตเมืองนนท์ชนะน็อกอเล็กด้วยนะแล้วก็มีถ้าแพ้อีกคนก็แพ้มาฟุตตูบีเอฟครับสามฟอร์มหลังคือแพ้สองชนะหนึ่งเห็นไหมขนาดอเล็กซานโดซาร่าครับหรือว่าอเล็กจิตเมืองนนท์ที่ว่ารูปร่างดีๆเนี่ยเบียดกับเขาไปก็สดด้วยนะอเล็กจิตเมืองนนท์ก็รู้ว่าสดด้วยแต่ว่าด้วยเชิงมวยด้วยสไตล์การชกที่เป็นมวยไทยเดิมๆทีอ่ะคืออเล็กเขาเป็นมวยไทยมวยเข่านะครับเจออวดีก็อวดีก็ตบไปเลยในยกที่หนึ่งตรงนี้เดินชนก็ต้องมาดูครับว่าจะแก้เกมมาดีแค่ไหนต้านหมัดของอวดีไหวไหมแล้วก็สเต็ปการเต้นย้อยๆของอวดีนี่นะจะเป็นจุดสำคัญที่เดินชนต้องทำการบ้านมาครับดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์เลยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปคู่ต่อมานี่ก็จะน่าสนใจหน่อยเป็นคิกบ็อกซิ่งคือโอมาเนี่ยชกในไทยมาหลายไฟท์แฟเทคไฟท์มวยมันเอ็กซ์ตรีมเราคุ้นชื่ออามานโมราดีเป็นอย่างดีเขาชื่ออามานโมราดีล่าสุดเขาเพิ่งน็อกแสงเพชรลูกบุญมีมาตอนนั้นเขาต่อยหกสิบแปดกิโลนะฮะถ้าแพ้เนี่ยแพ้ธนูเพชรบอเทคโนหลวงปู่สวงแฟเทคไฟท์ในปีนี้เขาชกอยู่ประมาณสักสามไฟท์ไฟท์แรกเปิดตัวเดือนมกราเขาแพ้ธนูเพชรไฟท์ที่สองเดือนกุมภาเขาก็แพ้ธนูเพชรแต่ล่าสุดเขาต่อยเดือนพฤษภานะยี่สิบสี่พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อยในศึกแฟเทคไฟท์นั่นแหละก็ชนะน็อกแสงเพชรลูกบุญมีมาสำคัญคือนักชกอิหร่านคนนี้ดูว่าเหมือนจะอายุแบบไม่น้อยละ ประมาณสักสี่สิบสามปี อายุขนาดนี้ก็ต่อยมาหมดแล้วครับในไทยอ่ะต่อยไทยไฟท์ก็ต่อยแต่ไทยไฟท์กับน้องโอที่ดังๆผัดต่อยกันสองครั้งกับน้องโอในไทยไฟท์แล้วก็ชกกับนักชกไทยชกกับนักชกต่างชาติมานานแล้วย้ำว่าสี่สิบสามปีแล้วนะสำหรับทางอามานนะครับส่วนนักชกจากจีนคู่ชกของเขาวันนี้ก็ริกีไม่ธรรมดาแฟนๆครับ นักชกคนนี้เคยชนะน็อกเอเลสเอ็นฮาชีนักชกไร้พ่ายของ ONE เคยชนะเสกสรรอขอนเมืองเคยชนะมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ เขาคือลูกศิษย์ของอี้หลงครับเจ้าชงเหยาต้องรอดูรอติดตามแหละแบบสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าเป็นปีที่ดีของเขาและครั้งนี้เขาก็จะมาเปิดตัวนะครับในรุ่นนี้ก็ต้องรอดูเหมือนเขาพยายามจะมาล่าแชมป์ในรายการนี้เหมือนกันนี่เป็นไฟท์เปิดตัวนะเจ้าหยงเฉาจะเจอกับทางนักชกวัยสี่สิบสามปีอะมูราดี โอ้โหก็ต้องรอลุ้นรอติดตามแล้วครับเขาอายุยี่สิบแปดปีสูงหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสอง ครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วจริงๆก็คงอยู่ที่นักชกฟอร์มสดนั่นแหละครับแล้วก็เป็นรุ่นน้องด้วยนะครับน่าจะดีกว่านะครับ และนี่ก็เป็นคลิปเปรียบเทียบสถิติในสัปดาห์นี้มวยจะชกกันศุกร์ที่ สิบสอง กันยาศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คู่เอกใครดีกว่าเนี่ยจริงๆยังบอกไม่ได้มากมายแต่ด้วยประสบการณ์ของสุริยันเล็กที่ต่อยมาในรายการวันลุมพินีมากกว่าก็คงจะเอียงๆไปทางสุริยันเล็กนิดหน่อยไม่มากแมมมอสกับเอมุยก็อยู่ที่แมมมอสละมั้งถ้าไม่โดนนับโดนน็อกเพราะเราเห็นแล้วว่าอาวุธของเอมุยมีแค่หมัดอย่างเดียวเลยในขณะที่อเล็กสิงห์มาวินเจอกับนักชกที่โดนเขมรน็อกมาหลายไฟเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าอเล็กจะปรับตัวเข้ากับเวทีแบบนี้ได้ดีแค่ไหนอเล็กเนี่ยเป็นประเภทม้าตีนต้นเหมือนกันอย่างไฟหลังๆบางทีก็เจอบทในช่วงท้ายๆอเล็กบางทีก็อาจจะใจร้อนแล้วก็บุกรวดเร็วเกินไปอาจจะพลาดตรงนี้นะอเล็กก็ต้องระวังตัวให้ดีก้องบุรพากับยอดอุดรตรงนี้ถ้าใครชอบมวยสดก็ไปที่ก้องบุรพาถ้าใครชอบมวยเก่าก็คงเป็นยอดอุดรส่วนก้องโพชัยลาล้านช้างกับพญาครุฑคู่นี้ก็ยังสูสีอยู่นะเพราะบางทีก้องโพชัยก็มาด้วยพลังหมัดที่น่ากลัวแต่แน่นอนแหละเขาแพ้มาสองไฟติดอะรวมๆก็ดูว่าเป็นรองพญาครุฑอยู่นิดนึงสีพลังกับเด็ดสโชคมีชัยคู่นี้ก็รอเชียร์เด็ดแล้วกันว่าจะเป็นยังไงสีพลังก็โชว์ให้เห็นอยู่แล้วแหละว่าเขาไม่ได้แพ้ใครนะสีพลังชนะมาสามไฟติดเลยในสายศึกของตัวเองในขณะที่เด็ดห่างหายจากเวทีไปนานเพิ่งกลับมาชนะน็อกได้หนึ่งไฟก็ต้องมารอติดตามกันอวดีกับเดินชน ใครที่บอกว่านาบิลขี้โกงอ่ะเดี๋ยวรอดูไฟนี้เลยว่าเดินชนจะขี้โกงแค่ไหนอ่าแล้วก็ค่ายเวนัมจะได้เจอมวยสูงคืนบ้างรอดูว่าจะเป็นยังไงสูงกว่ามันได้เปรียบมากแค่ไหนต้องรอติดตามหรือว่าถ้าสูงแล้วมาต่อยได้แชมป์กันหมดเนี่ยเนี่ยเดินชนจะประกาศให้โลกรู้ว่าสูงมันได้เปรียบจริงๆหรืออวดีจะทุบเดินชน เจ้าหยงชาวกับอามานโมราดีคู่นี้ก็เจ้าหยงชาวยี่สิบแปดปีเนี่ยดูว่าสดกว่าแล้วก็ต่อยกันนักชกอายุสี่สิบสามปีแต่พอเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยแหละอันนี้ก็เหมือนเอาเจ้าหยงชาวมาเปิดตัวนะมีน้องแอมแฟร์เทคครับเจอกับทางเลสเตอร์วิลล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนักชกต่างชาติหน่อยไม่เคยเห็นเลยแต่อาจจะมีมาบ้างครับในขณะที่น้องแอมเนี่ยเคยมาโลดแล่นในเวทีวันลุมพินีมาแล้ว มีลอนไซลาวล้านช้างเจอกับทางอิคารุฟูรุมุระคู่นี้ก็ต้องให้กำลังใจนะครับนักชกเพื่อนบ้านเรานักชกลาวแล้วกันแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ สองคู่ครับเจสันมิลเปสเจอกับทาง เรียวเฮเอะคุโรซาวะแล้วก็คู่แรกก็เป็น เอ็ม เอ็ม เอ เหมือนกันอีวานบอดาซักเจอกับทางคาบานคูเซนอฟครับนี่คือคู่มวยทั้งหมดในวันลุมพินีครั้งนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ